กราบสวัสดีครับพบกับพวกเรา country boy นะฮะและวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่เกาะยาวน้อยซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ท่าเทียบเรือบางโลงภูเก็ตนะครับ เกาะยาวน้อยเนี่ยครับเป็นเกาะที่ขึ้นอยู่กับจังหวัด phang nga นะครับ แต่สามารถเดินทางจากภูเก็ตไปได้นะครับก็ที่บางโลงนี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่ขึ้นเรือไปนะครับถ้าสปีดโบ๊ท30 นาทีแต่ถ้าเป็นเรือไม้ก็เป็นเรือหางยาวใหญ่นะครับ45 นาทีนะฮะค่าเรือก็บริการที่นี่เลยมาซื้อที่นี่จอดรถไว้ที่นี่ได้แล้วก็นั่งเรือไปได้เลยนะครับ กัปตันบอกว่าโหลดของขึ้นเรือได้แล้วเดี๋ยวรอเวลาเรือออกอีกแป๊บหนึ่ง ไปเจอกันบนเรือเลย ถึงแล้วนะครับบ้านเกาะยาวน้อยนะฮะก็เดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปเที่ยว5เกาะกันเลยไปกับบังหมี ไม่แน่ใจว่าบังหมีจะไปกับเราด้วยนะครับบังหมีนี่คือแกเป็นผู้นำชุมชนของบ้านเกาะยาวน้อยนะครับ ก็แกเตรียมเรือไว้แล้วแกบอกว่าเดี๋ยวไป5เกาะกันเลย เพราะฉะนั้น รอสักครู่นี่ครับทีมงานที่เรามาทั้งหมดกันวันนี้ แล้วก็พอมาถึงเกาะยาวน้อยเราไม่เสียเวลาครับฝากกระเป๋าขึ้นรถไปที่พักเรานั่งเรือเที่ยวก่อนเลย5เกาะนะครับโปรแกรมแรกซึ่งเกาะที่เราจะไปก็คือเกาะห้องโดยเกาะห้องเนี่ยเป็นเกาะที่ขึ้นอยู่กับจังหวัดกระบี่และมันอยู่ใกล้กับเกาะยาวน้อยก็สามารถนั่งเรือเดินทางจากที่นี่ไปเที่ยวได้นะครับส่วนมันจะสวยงามยังไง เดี๋ยวรอดูพร้อมกันนะฮะเพราะผมก็เคยได้ยินมาแต่ไม่เคยไปสักที ที่เห็นเรือตรงนี้นะครับเขามาตักแมงกะพรุนกันนะครับเพราะช่วงนี้แมงกะพรุนเข้ากันเยอะมาก ก็แมงกะพรุนที่เรากินนี่แหละครับเขาก็จะมาตักกันแบบนี้เนาะ ก็ ขยับเรือไปขยับมารอตักรออะไรเยอะแยะเลยนี่เป็นตัวนี่ตัวนึง นู่นดูพี่นะกำลังตักเลย ฟ้า ใส่เรือ นู่นตัวหนึ่ง คือตรงนี้น้ำใสมากเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็น้ำไม่ลึกนะข้างล่างก็จะเป็นหินอะไรพวกนี้สวยมาก
ถึงแล้วเกาะห้อง ตอนนี้นะคะอยู่ที่เกาะห้องอุทยานแห่งชาติธารโบกขรณี มันก็จะอยู่ระหว่างกระบี่ phang nga ภูเก็ตสามารถไปเที่ยวได้ มาจากภูเก็ต phang nga กระบี่มาได้หมดเลย
น้ำใสมากคือวันนี้แดดดีน้ำก็เลยใสมากๆเลยฮะแล้วก็เป็นช่วงที่น้ำกำลังลง ก็ในเกาะห้องนี้นะครับก็คือช่วง บางแกบอกว่าถ้าน้ำลงสุดเนี่ยมันจะเห็นเป็นหาดทรายเลยเดินลงได้เดินลงไปเดินได้แต่เรือจะจอดไม่ได้นะครับเพราะตอนนี้คือถ้าจอดเรือเล่นน้ำแล้วน้ำลงเรือจะติดที่นี่ทันทีจะกลับอีกทีตอนค่ำๆเย็นๆเพราะฉะนั้นในเมื่อมาแล้วขอลงไปแช่สักนิดหนึ่ง ลงไม่แน่เลยนะแป๊บเดียว
เอา หมวกเอามา
น้ำเย็นน้ำเย็นน้ำเย็น
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't.
เป็นหมูเกิดขึ้น
เหนื่อย น้ำไม่ลึกนะลงไปโบ้ผมเกือบ ไปครับไปครับนั่งเรือเล่นแถวนี้ถ่ายรูปแล้วก็
โอ้ย
เล่นน้ำ เอาตั้งแต่เริ่ม trip เลยเดี๋ยวอยู่ทั้งวันเป็นไข้ไหมเนี่ย หนาว
หนาวอะไร
หนาว ไม่น่าห้าวเลย เดี๋ยวเราจะไปจุดชมวิว 360 องศา ของเกาะห้องกัน นี่คือจุดพักจุดที่หนึ่งใช่ไหม เหนื่อยไหม ดู บรรยากาศดีมากเลยลมเย็นสบายเลย ไปต่อจ้า จุดชมวิว ฝั่ง ทาง อะไรวะอะไรก็ไม่รู้ ฝั่งนี้แหละแต่เห็นทะเล สวยมาก แต่เราเนี่ย เหนื่อยมาก ยังมีฝั่งเกาะห้องอีกนะครับ ไปดูกันเลย
ถึงแล้ว
ถึงแล้วนะครับ จุดชมวิวบนยอดสูงสุดของ เกาะห้อง ฟังเสียงดูเลยว่าผมนี้ไม่เหนื่อยเลยร่างกายแข็งแรงไปวิ่งมา3 วัน <laughs> หลังจากที่อยู่มาเป็นเดือน ลมเย็นๆหายเหนื่อยเลย เฮ้ยครับก็เดี๋ยวไปกันที่อะไรนะเขาบอกเหลาลาดิน ลาดิงลาดิงอะไรนี่แหละเดี๋ยวค่อยไปหาชื่อที่ชัดเจนให้อีกทีนึงนะครับก็เดี๋ยวเราจะไป เที่ยวที่นั่นแล้วก็กะว่าเราจะนั่งกินข้าวกันตรงนั้นเลย นะจ๊ะ และข้างหลังของผมนี่ก็คือเกาะกา ตรงนี้เขาก็จะมาเป็นอีกหนึ่งจุดใน trip 5เกาะนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เขามาดำน้ำดูปะการังกันโอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะลงไปดูหนอนกัน ตอนนี้อยู่เกาะผักเบี้ยนะครับ ตรงนี้คือเขาก็มากินข้าวมา ถ่ายรูปเกาะอะไรพวกนี้กันนะฮะ แต่ผมมาขี้
ตังไปไหนอะคะ
ไปขี้
โอ้ยรีบแล้วค่ะ เรือยังไม่ทันเทียบท่าเทียบชายฝั่งเลย
มันจะแตกตรงนี้แล้วครับ
<laughs> ว้าย ตอนนี้ทำไมเราเหลือกัน3 คนแล้ว มีคนนึงไปคนกิจธุระ
โก๊เต๋าไปขี้
<laughs> หายไปโดยฉับพลันนะคะ เรือไม่ทันจอดเรียบร้อยที
และความสุดยอดของมันคือน้ำไม่ไหล
คนดื้อ
น้ำไม่ไหล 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 ก็เดาเองแล้วกันนะครับผมทำยังไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปกันดีกว่า เกาะที่5 5เกาะนะจ๊ะ ไปเถอะ น้องมาแล้วน้องมาแล้ว
มารอแล้ว
เอาเหรอ อยากกินยกมือไหว้หน่อย
โอ้ มาทั้งฝูงเลย มันว่ายน้ำมา ว่ายน้ำมาเต็มเลยอ่ะ
ก่อนขึ้นฝั่งเกาะสุดท้ายก็เป็นอะไรที่น่ารักน่ารักนะครับ ใครที่มาเที่ยว trip นี้ แนะนำว่าให้ซื้อพวกอาหารหรือกล้วยหรือของผลไม้ที่ลิงพวกเนี้ย ชอบมาทานด้วยนะเพราะลองคิดดูว่าบนเกาะแบบเนี้ยมันจะมีอะไรให้ลิงทานบ้างนะลิงก็เลยต้องมาขอชาวบ้านหรือคนเรือแบบเนี้ยนี่คือไม่เห็นหน้าพี่แล้วเนี่ย ถ่ายอะไรของเธอ ถึงแล้วนะครับกระชังปลาชุมชน นี่คือไข่ปลาฉลาม
ไข่ปลาฉลาม ทั้งหมดเลย
นี่ โอ้โอ้โอ้
อันนี้คือจะเป็นพวกพันธุ์แม่พันธุ์ได้
อาจารย์เชิญครับ
จับสิจับ
ไม่เอาอะปิงพวกปิงพวกดาวนี่ไม่ต้องมายุ่ง
แล้วเขายังกล้าจับเลย
ก็เรื่องของเธอเอาลองจับแมงสาบกันไหมล่ะ
แตะ
ฮะ ที่แมงสาบอย่ามาเรียกนะ
ไม่มีใครกินมัน
ถ้ายอมแพ้ ไม่รู้ไอ้น่ารักอ่ะ
เฮ้ยล่วง
แบมือสองมือ
ตัวใหญ่
โยนเขาดีนะ
ดูปากมาดิ
นี่คือกุ้งมังกรเจ็ดสีต้องสองตัว อาจารย์อย่ายื่นไกลเดี๋ยวมันหล่นไปบ่อนู้นเดี๋ยวเสียหาย 3,000 นะอาจารย์ นี่ รอบแล้วผ่านมารอบแล้วนี่ก็ไม่ดีเลย
จับอย่างนี้ได้
ขยับมือไม่ได้แล้วอ่ะ
อันนี้คือเตรียมฟักแล้ว
อันนี้คือได้จากชาวบ้าน ที่ว่าวางอวนปูม้ามาชาวบ้านเราจะเอามาฟักไว้ประมาณสัก 2-3 วัน ให้ไข่ของเขาเนี่ยเป็นสีดำแบบนี้ครับเขี่ยไข่ออกสาเหตุก็คือถ้าว่าอยู่ตามธรรมชาติเนี่ยเมื่อเขาสลัดไข่ไปปั๊บเนี่ยไข่นี้ลอยไปตามกระแสน้ำตามธรรมชาติจะมีปลาเล็กปลาน้อยกินอัตราการรอดของเขาเหลือแค่ 0.1% แต่ถ้าว่าในรูปแบบนี้ครับเรามาฟักแล้วจะช่วยเพิ่มอัตราการรอดของเขาถึง 2% ก็หลายเท่าตัวในที่นี้ครับ
ลูกโตไปนะลูกนะโตนะรอดให้หมดนะรอดไปแล้วก็เดี๋ยวมาเป็นปูนึ่งบรรจานพี่นะ ตรงนี้คือแหลมหาดนะครับฝั่งเกาะยาวใหญ่ก็จะเป็นแหลมแล้วก็มี พอน้ำลงก็จะเป็นสันทรายเป็นโหนทรายขึ้นมาเต็มเลยนะครับเพราะว่าด้านหลังเราเนี่ยคือเกาะยาวน้อยนะครับ ก็อยู่ตรงข้ามกันนิดเดียวเนาะ บำเพ็ญเพียรเพื่อความสวยพันล้านปี ก่อนเราจะไปเช็คอินที่พักกันนะครับบางหมีบอกว่า พามากินมะพร้าวให้ชื่นใจก่อนหลังจากไปทะเลมาเหนื่อยๆนี่
น้ำหวาน
เดี๋ยวบางผมแป๊บนึงครับเดี๋ยวจะเพิ่งตี
จะตีเองเหรอ
ผมมีวิธี
แล้วแย่งงานบังว่า
ทำเป็นด้วยเหรอมันอยากทำเอง
country boy ครับเราต้องทำเป็น
มึกเลยไม่ต้องหลอด
ดูทำไม่ได้
ทีเดียว
ขอบคุณครับ
รสชาติเป็นยังไง
รสชาติดีจ้ะหอมชื่นใจ ห้องหนึ่ง และที่พักของเราวันนี้ก็คือหนำนาทอนนี่ข้างในนะครับ ก็ที่นี่ก็จะเป็นขึ้นชื่อเรื่องนา เป็นนาที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัด phang nga นะครับ ข้างหลังก็คือเป็นแปลงนาทั้งหมดเลย นี่สวยเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปเช็คอินไปติดต่อข้างในก่อน แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องพักกันว่า เราพักกันที่ไหน หลังไหนนะจ๊ะ เย็นแล้วฝนตกด้วย เย็นแบบนี้เราไปหาข้าวกินกันเหมือนเดิม <laughs> ไม่ทำอะไรแล้วหาข้าวกินดีกว่านะจ๊ะ ก็เดี๋ยว เราขอตัวกินข้าวกันก่อนนะปลาจริงจังทอด อันนี้แถมให้นะครับ ที่ร้านแถมให้แล้วก็มีแกงขี้เหล็กด้วยขี้เหล็กมามากก็มาให้อีก มันจะดีมาก
อร่อยไหมขี้เหล็ก
อร่อย เอาอีกไหม เรือตี
มันเหลืออีกข้าว
เรือ
ข้าวอีกเยอะ และตอนนี้นะครับ หลังจากกินข้าวเสร็จแล้ว เราอยู่กันที่โรตีชาวเกาะสาขาหนึ่งก็เห็นไปแล้วนะครับว่าจานใหญ่มากแล้วก็ที่นี่ก็คือมีชื่อเสียงเรื่องโรตีเลยนะ บอกเลยว่าดีโรตีมะพร้าวอ่อนอร่อยมากครับ ใครที่อยากจะมาเที่ยวกิจกรรมแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 081-968-0877 บังหมีนะครับ หรือที่เพจ Facebook ที่ขึ้นให้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเรา country boy ด้วยนะครับสำหรับวันนี้โก๊เต๋าและเพื่อนๆที่อยู่ที่ร้านโรตีชาวเกาะนะครับถ้ามาต้องมากินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ เดี๋ยวกลับที่พักแล้วนะจ๊ะว่ายสวยมากเลยแหม
แม่แม่แม่ข้าวไหมข้าวไหม หาดทรายข้าว
หาดทรายขาวธรรมชาติสวยสีเขียวบรรยากาศดีสุดๆ บอกบังเลี้ยวเข้าไปอีกรอบได้ไหม